ต่อมานะคะเราจะมาบันทึกรายการค้าวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะคะ โดยเรานะคะจะมาที่เมนูหลักนะคะ เลือกระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ จากนั้นเราจะกดปุ่ม Workflow นะคะ คลิกที่ลงรายวันค่ะ หรือ voucher นะคะ โปรแกรมจะขึ้นหน้าต่างบันทึกรายวันนะคะ ให้เรานะคะเปลี่ยนตรงสมุดรายวันใส่จุดและกด Enter ขึ้นมานะคะ โปรแกรมจะขึ้นหน้าต่างเลือกสมุดรายวันนะคะ ให้เราเลือกเป็นสมุดรายวันจ่ายนะคะ แล้วกดปุ่มเลือกค่ะ หรือ พี ซี นะคะ แล้วเรากดปุ่มโอเคค่ะ จากนั้นนะคะ โปรแกรมจะเข้ามาที่หน้าต่างตรงนี้นะคะ ให้เรากด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะลงวันที่นะคะ เป็นวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ศูนย์หนึ่งห้าแปด นะคะ จากนั้นนะคะ ตรงช่องรายละเอียดตรงนี้นะคะ เราให้เราพิมพ์ว่า จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ จากนั้นนะคะ เราจะกด เอฟ เจ็ด Link นะคะ โปรแกรมจะขึ้นเอกสารประกอบการลงบัญชีนะคะ ให้เรากด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะเลือกรายการคือรายการ P รหัสนะคะ P I N V นะคะ P R O D นะคะ ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เรากด Enter เพื่อเลือกค่ะ จากนั้นนะคะ ตรงช่องประเภทเอกสารตรงนี้นะคะ ให้เราใส่จุดแล้วกด Enter นะคะ โปรแกรมจะขึ้นหน้าต่างเลือกประเภทเอกสารนะคะ ให้เราเลือกเป็น บี อาร์ นะคะ ใบส่งของใบกำกับภาษีใบเสร็จรับเงินนะคะ และกด Enter เพื่อเลือกเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ช่องเอ่อเลขที่อ้างอิงนะคะ เราจะใส่เลขที่อ้างอิงคือ หนึ่งสองแปดเจ็ด ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมาที่ตรงช่องเจ้าหนี้นะคะ ให้เราใส่จุดแล้วกด Enter นะคะ โปรแกรมจะขึ้นหน้าต่างเลือกผู้จำหน่ายที่ต้องการค่ะ เลือกผู้จำหน่ายที่ต้องการ โดยเราจะเลือกเป็นการประปานครหลวงนะคะ แล้วกดเลือกค่ะ โปรแกรมจะขึ้นใช้รหัสสาขาของเจ้าหนี้ลูกหนี้ในรายงานภาษีหรือไม่นะคะ ให้เรากด yes ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมาตรงยอดเงินก่อน แวต นะคะ ยอดเงินก่อน แวต นะคะ ให้เราใส่ไปตามโจทย์คือ สองพันหนึ่งร้อย นะคะ แล้วกด enter ค่ะ แล้วเราจะต้องเปลี่ยนเดี๋ยวเราขอย้อนมาตรงนี้นิดนึงนะคะ ช่องรายรายละเอียดรายงานภาษีนะคะ ให้เราลบบริษัท เอ่อ ไม่ต้องลบนะคะ เอ่อ ให้เราเพิ่มข้างหน้าค่ะ เขียนเป็นค่าน้ำค่ะ ค่าน้ำ อย่างนี้นะคะ ไว้ข้างหน้า เรามาช่องประเภท แวต ให้เราใส่จุดแล้วกด enter นะคะ ณ ที่นี้โจทย์เลือกเป็น แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วเรากดเลือกค่ะ โปรแกรมก็จะรันขึ้นมาให้เราเป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกนะคะ ค่าน้ำประปาค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะกดเพิ่มอีกนะคะ เพราะว่าเราจะยังบันทึกค่าไฟฟ้าอีกนะคะ เราก็เลือกเหมือนเดิมค่ะ กลุ่มชนิดเอกสารก็คือรหัส pinv underscore prod นะคะ แล้วกด enter เลือกค่ะ จากนั้นนะคะ ช่องประเภทเอกสารนะคะ ให้เราใส่จุดแล้วกด enter นะคะ เราจะเลือกเหมือนเดิมคือ บี อาร์ นะคะ แล้วกดเลือกค่ะ แล้วเราจะมาใส่เลขที่นะคะ คือ แปดเก้าแปดสอง ค่ะ แปดเก้าแปดสอง นะคะ จากนั้นเราจะมาเราจะมาที่ช่องเจ้าหนี้เลยนะคะ โดยการใส่จุดแล้วกด enter ค่ะ เจ้าหนี้ต่อมานะคะ เราจะเลือกเป็นของการไฟฟ้านครหลวงนะคะ เลือกผู้จำหน่ายที่ต้องการ เสร็จแล้วกดปุ่มเลือกค่ะ โปรแกรมจะขึ้นใช้รหัสสาขาเจ้าหนี้และลูกหนี้รายการภาษีให้เราตอบ yes นะคะ จากนั้นนะคะ ตรงรายละเอียดออกรายงานภาษีให้เราเพิ่มคำว่าค่าไฟไปค่ะ ค่าไฟ เรียบร้อยนะคะ ต่อมาเราจะมาตรงยอดเงินก่อน แวต นะคะ ในโจทย์ ในโจทย์คือ สามพันหนึ่งร้อย ค่ะ แล้วกด Enter นะคะ เราจะมาตรงประเภทของ แวต ให้เราใส่จุดแล้วกด Enter นะคะ โปรแกรมจะขึ้นหน้าต่างเลือกประเภทภาษีนะคะ ให้เรากด แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตามโจทย์แล้วกดเลือกค่ะ โปรแกรมก็จะรันให้เราเป็นเรียบร้อยนะคะ ของค่าไฟฟ้านะคะ แล้วเราก็กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาค่าโทรศัพท์นะคะ โดยการกด เอฟ สาม เพิ่มนะคะ เราจะเลือกกลุ่มชนิดเอกสารเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ P I N V underscore P R O D นะคะ และกด Enter เลือกค่ะ โปรแกรมจะขึ้นหน้าต่างเช่นเดิมนะคะ ใบส่งของใบกำกับภาษีซื้อนะคะ ตรงประเภทเอกสารให้เราใส่จุดและกด Enter ค่ะ จะขึ้นหน้าต่างเลือกประเภทเอกสารให้เราเลือกเหมือนเดิมนะคะ คือรหัส บี อาร์ ค่ะ เสร็จแล้วให้เรากดเลือกนะคะ จากนั้นเราจะมาใส่เล่มที่เอกสารอ้างอิงนะคะ ณ ที่นี้โจทย์ให้เลขมาคือ สามแปดเก้าสี่ ค่ะ สามแปดเก้าสี่ จากนั้นเราจะมาที่เจ้าหนี้โดยการใส่จุดแล้วกด Enter นะคะ เรานะคะ ค่าโทรศัพท์เราจะเลือกเป็นของบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนนะคะ แล้วกดเลือกค่ะ โปรแกรมจะถามว่าใช้รหัสสาขาของเจ้าหนี้ลูกหนี้ในรายงานภาษีหรือไม่ตอบ yes ค่ะ จากนั้นนะคะ ตรงรายละเอียดออกรายงานภาษีตรงนี้นะคะ เราจะเพิ่มคำว่าค่าโทรศัพท์เข้าไปค่ะ ขออภัยนะคะ เอาขออภัยนะคะโอเคค่ะ เพิ่มค่าโทรศัพท์ไปที่เรียบร้อยแล้ว เราจะมาที่ยอดเงินก่อน แวต นะคะ ในโจทย์ให้มาคือ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ แล้วกด Enter ค่ะ และเราจะมาประเภท ประเภทของ แวต ให้เราใส่จุดนะคะ โปรแกรมจะเด้งหน้าต่างเลือกประเภทภาษีนะคะ เลือก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วกดเลือกค่ะ เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ให้เรากด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกได้เลยค่ะ เราก็จะได้ทั้งหมด สาม รายการนะคะ เราก็จะได้ทั้งหมด สาม รายการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่ามีจะมีค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์นะคะ จากนั้นนะคะเราจะกด voucher ขึ้นมานะคะ รอโปรแกรมสักครู่หนึ่ง ก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะคะ เราจะลองกลับไปดูอีกรอบนึงนะคะ ที่ เอฟ เจ็ด ลิงก์ตรงนี้นะคะ ว่าเราบันทึกครบถ้วนหรือเปล่า เราจะเราจะกดตรงซัมนะคะ ซัมหน้าลิงก์ตรงนี้นะคะ โปรแกรมจะขึ้นว่าให้เครื่องรวมยอดลงบัญชีจากเอกสารหน้าลิงก์ให้หรือไม่ตอบ yes นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้นยอดตรงนี้มาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกเลยค่ะ จากนั้นจะให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้หรือไม่ตอบ yes นะคะ เก็บข้อมูลแล้วนะคะ ให้เรากด escape เพื่อออกนะคะ ตอบ yes นะคะ ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์นะคะ แล้วกด escape เพื่อออกค่ะ